ชิงชองชิงชอง
ไม่เห็นเลยเด้อ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราเช็คอินเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไป อะไรนะ
นะคมไฟให้ทำเป็นรูปก่อน
ไปห้องเนาะ
ห้องทิพย์กวนอิม ไป
ห้องทิพย์กวนอิมนะครับ
เข้าซอยนี้เลยนะ
โนโควิด-19
อืมก็ไม่
นี่มันไม่เช็คไอ้นั่นเนาะ โควิดแล้วแต่งั้น
เลี้ยวขวานี่
ตอนเราปีที่แล้วยังเอาทั้งเมตรมืดนั่นได้นะ
อืม
อืม นะ
เดี๋ยวเราไปชมห้องทางขึ้นรีวายนะครับ
มันเริ่มซาแล้ว
รีสอร์ทที่จองยากที่สุดในประเทศไทย
ไปรีสอร์ท
ขึ้นไป
นะคุณพร้อม
แล้วไหน
ขึ้นไป
ขึ้นทางไหน
ขึ้นไหน
ขึ้นนี่เหรอ
ฮะ
ขึ้นขวานี่ไง
อ๋อขึ้นขวานี่
อ้าว
ตกใจหมดเลย
เอาแล้วเมื่อกี้ต้องไปทางไหนมาเอารถตรงนั้นอ๋อ
ก็ตรงนี้ไง ก็ขึ้นไปจอดทางนู้นอีก นี่เวลาไม่มีใครไปยืนอยู่กับอุ้ยเวลาฟังว่าต้องไปตรงไหนอะไรยังไง
อืมก็ไม่ไปมีคนไปฟัง
นนที่จอดรถข้างบน ขึ้นไป
Perfectionism โอ้โหโอ้โห
มองข้างหลังข้างๆนี่ต้นอะไรอ่ะ
โอ้โห
อืม
ยูทูบเบอร์
ทำไมต้องเดินคนละข้างเนาะ
ล่อง สามเลน
อืมจริงๆต้องแอบสิมัน
พกมาทำอะไรสามเลน
ทำไมต้องเดินคนละข้างเนาะ
เป็นทาง ไม่รู้
เป็นทางรถขึ้นทาง
มันเป็นทางรถขึ้นต้องหลบ
ต้นอะไรนะเนี่ย
เพราะมันเป็นที่จอดรถเวลาเราเดินเราก็ต้องระวัง
อืม
อันนี้เหรอ
ต้นอะไรเนี่ยมองไม่รู้จักเลย
ต้นซากุระครับแม่
เออซากุระใช่ซากุระของ
เหรออ๋อ
ซากุระของแท้
แท้เลยใหญ่
เออ
มันจะออกดอกช่วงนี้แหละธันวา
อืมช่วงหน้าหนาว
แต่ถ้าเรามาช่วงนั้นจะเห็นดอกซากุระ
อืม
ซากุระแบบซากุระเหรอ
ซากุระของจริงนะ
อ่าซากุระของญี่ปุ่น
ของจริง
ไม่ใช่
ไง
เลยโป้
เสือโคร่งนะ
เห็นไหม
ไม่ใช่เสือโคร่งนะ
เห็นไหมที่เขาใส่ชุดญี่ปุ่นเนี่ย เอาไปทางไหนทีนี้ขึ้นไปทางไหน
ตรงไหน นู่นนู่นตรงนู้น
ขึ้นไปอีกบอก
ไหน
ฮะ
จอดข้างยองเหรอยองมันจองไว้ให้
โอ้นี่ไงไม่ใช่
สามีเลย
ตอนนี้แหละจอดได้อยู่ ข้างหน้านะระวัง
เราจอดตรงทางลงไหลมันน่าจะเข้าไปข้างในนะ
ไม่มันเป็นที่จอดอ๋อเออมันแต่มันก็ไหลนะพ่อ เดินหน้าได้อีกนิดนึง ที่กวนอิมอยู่ข้างบนนั่นที่กวนอิม
อันไหนอันใหญ่ละ
นั่นเนี่ยใช่ของเราสองห้องไง ด้วยกัน
เราอีกอันหนึ่งห้องหนึ่ง
ชาขาวหอยเหลิม นี่ชาขาวอยู่ตรงนี้
ชาขาวนี้ใช่ไหมคะอันนี้เหรอคะชามะลินี่เหรอชามะลิอันไหน
มะลิ นู้น
อันนี้อ๋อโอเค
นี่ชาม โอ้โห
ไปเอาของเลย